โอ้มันมาอีกตัวหนึ่งโอ้โห เทปก็ไม่ได้เอามา มันจะเทพหรือมันจะเอเลี่ยนก็ไม่รู้ ตายเลย ยังไม่ตายหมูป่าเนี่ย โอ้โหผีเสื้อข้างหลังมีผีเสื้อด้วย ตัวอะไรไม่รู้ลอยได้ด้วย เดี๋ยว หยุดอยู่ตรงนั้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lin Xili เย้ วันนี้จะมาเคลียร์อนาคต นี่ไง บาชิว โจมตี เฮ้ยทำไมไอ้นี่มันเป็นเอเลี่ยนไปเลย เป็นเอเลี่ยน ตัวเขียว เนี่ยข้างบนนี่ตัวเขียวๆเนี่ย นี่ UFO โดนเลื่อยฟันหมดเลย เอ๊ะติดฮิปโปเหล็กอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรแปลกๆอีกแล้ว โอ้ยตายเลย ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตาโต เจอตัวหน้าตาแปลกๆอีกแล้ว โอ้มันมาอีกตัวหนึ่งโอ้โห ตัวอะไรไม่รู้ และเป็นเอเลี่ยน มันยังไม่ตาย มันยังไม่ตาย เอ้ยหยุดเวลา มันเริ่มตายแล้ว ตีโดนขาดแล้ว ได้ไง ตีรัวมาก ได้ยินเสียงก็รู้เลย ตาย โอ้ อะไรเยอะแยะเนี่ย นี่มันอะไร ปกติไม่มี อ้าว ขึ้นฟ้าเฉย อะไรออก อะไรออก แกะ ไอ้นี่มันเทพหรือเปล่า มันอยู่บนฟ้าเนี่ย นี่ฮิปโปเทพชัดๆเลยเนี่ย โอ้โห เทพก็ไม่ได้เอามา มันจะเทพหรือมันจะเอเลี่ยนก็ไม่รู้ ตายเลย หยุด หยุดเลย ดูดูดูหมา อืม นี่มันอนาคตมันน่าจะเป็นเอเลี่ยนใช่ไหม ได้กลายเป็นนี่เฉยเลยอะ ทำไมมันเป็นเทพเฉยเลย ตัวไม่ขี้โกงเนี่ย อนาคตมันกลายเป็นเทพ สิงโตไปก่อนเลย ดูดูดูออกมาอีกตัวนึงค่ะ อะไรจะออกมา จระเข้ จระเข้ อ่ะแมวน้ำอีก เอเลี่ยนออกมาสักที นั่นไง หมูป่า เตรียมกำลังเสริม หมดเลย หมดแล้ว ยังไม่ตายหมูป่าเนี่ย โอ้โห ผีเสื้อ ข้างหลังมีผีเสื้อด้วย วิกผมนี่ วิกผม อ่ะตายแล้ว หมูป่าตาย แต่มีผีเสื้อ ข้างหลังนี้ตามมาอีก3ตัวเนี่ย อูเบอร์3ตัว แมวโหลดไม่ทัน ตกแตก ถึงยัง นี่ไง ดวงจันทร์แล้ว นี่มันมีเอเลี่ยนอยู่บนดวงจันทร์ด้วย เมื่อก่อนไม่มี อะไรอีกเนี่ย ตัวอะไรนี้ ตัวอะไรไม่รู้ ลอยได้ด้วย เดี๋ยว หยุดอยู่ตรงนั้น โห ไอ้นี่มันตัวอะไร โอเค ข้างหลังมีปู อุ้ย อุ้ย อะไรบอกแวบ ดูมัน โอ้โห ตายเลย รอแมวก่อน ทำไมมันดูขี้โกงยังไงไม่รู้ นี่มันเปิดออกมาได้ด้วยเนี่ย นั่นแหละยังไม่ตาย เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย ตัวลอยๆเนี่ย นั่นลิงมันออกมาแล้ว ฆ่ามันเร็ว ปล่อยจนไม่รู้จะปล่อยยังไงแล้วเนี่ย ตัวอะไรสักอย่างที่หน้าตาเหมือนลิงเนี่ย เอาไอ้นั่นตายแล้ว เหลือแต่ลิง ตีฐานอยู่ เลือดลดไปเรื่อยๆเลย อ่ะ ป้อมแตก โอ้โห โอ้ เต็มไปหมดเลยเนี่ย เหมือนเดิมอีกแล้ว มันก๊อปปี้ไปแต่อันเดิม ไม่มีปุ่มเหรอ จะเขียนไม่เหมือนเดิม เฮ้ย อ้าวบทที่สอง เอามีตัวด้วย ร่างจริงวันคีรี โอ้ โอ้ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย